นะ ตอนนี้อยู่ผมกีโม่ ว่าแต่ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ กับ
โอ้ยเหี้ย ทำเสียงนี้กูเจ็บคอที่หายเลยรู้ตัวไหมไอ้พวกบักหำทั้งหลาย อย่าเพิ่งคิดไปไกลกูยังไม่ใจเกเรไอ้สัตว์ ซึ่งกูทำเสียงนี้เอาไว้แกล้งคนใน วี อาร์ Chat เล่นๆเฉยๆแต่สุดท้ายกูทำไม่ได้ดีช่างแม่งละกันไอ้สัตว์เพราะเสียงที่กูทำได้ก็คือ
ก็ ประมาณนี้นะนะ แต่ก็
ช่างแม่งละกัน เอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยดีกว่านะ วันนี้ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ perk อีกแล้ว โดยคราวก่อนเราได้พูด ไปถึง perk ที่นะ nice นั่นก็คือ perk Pyro ผี และตาของวันนี้ก็คือ Cloaker คือไอชื่อ Cloaker เนี่ยผมได้ reference มาจาก Payday สองอะนะ ไอตัวที่แม่งชอบวิ่งเข้าช้าไอตัวนั้นกันแหละ แล้วก็แทง เรามาเริ่มกันที่ Charger กันเลยดีกว่า หรือ Cloaker นั่นแหละเอาง่าย แต่ผมจะขอเรียกว่าว่า Charger ก็แล้วกันเพราะไอเฮียนี่แม่งชอบชาร์จ ข้อดีของมันก็ถือว่า nice ทั้ง stamina ทั้ง ตีเร็วมิหนำซ้ำแม่งยังป้องกัน damage ด้วย แต่ข้อเสียนี่ก็ถือว่าใหญ่หลวงนะ ไม่ว่าจะเป็น ไม่สามารถ ใช้ปืนหรืออะไรก็ตามที่เป็นอาวุธระยะไกลได้ ผมไม่ได้หมายถึงไม่สามารถใช้ยิงได้นะผมหมายถึงไม่สามารถเล็งได้ประมาณนั้น แล้วก็ไม่สามารถใช้ Scrapper ได้ Scrapper ก็ ไอตู้เขียวๆที่พอคุณเอา item ไปกดคลิกใส่อะมันก็จะย่อยเป็น scrap อันนั้นแหละ คุณไม่สามารถใช้ได้ สงสัยผู้สร้างน่าจะคิดประมาณว่าถ้าเกิดให้ ผู้เล่นเนี่ยแม่งสามารถใช้ scrap ได้นะไอตัวเฮียเนี่ยแม่งโหดสุดเลย เพราะว่าไอตัวเฮียเนี่ย แม่งมี swing melee ไม่พอถ้าเกิดมันใช้ ulti ปุ๊บโอ้โหแม่ง damage พุ่งทะลุทะลวงแต่สุดท้ายมึงก็สู้ Pyro กูไม่ได้อยู่ดีนะ เสียจุยด้วยสัตว์ ซึ่งตัวนี้มี ulti ที่บอกเลยนะว่าค่อนข้างจะดีหรือไม่ดีวะ เอาเป็นว่ามันคือหน้ากากโง่แว่นตานั่นแหละ ซึ่งแว่นตาของมันเมื่อใส่ปุ๊บ จะทำให้คุณเนี่ยตีแรงขึ้น แล้วก็มองเห็นเลือดของศัตรูแล้วก็ศัตรู และแน่นอนว่าไอ้แว่นตาของมันเนี่ย สามารถมองเห็นไฮเดนได้ด้วยไอ้ตัวล่องหนนั่นแหละ ซึ่งมันค่อนข้างดีเลย แต่ก็นะ เห็นไปก็เท่านั้นอ่ะ เพราะคุณอย่าลืมไฮเดนมันระยะประชิดระดับพระเจ้า ถ้าเกิดมึงให้ไอ้ Charger ไปหาแม่งแล้วก็แม่งจะตายในหนึ่งนัดแน่นอน วิ่งเข้าไปไม่ถึงห้าวิแม่งโดน backstab ตาย แม่งโง่สัตว์เลยแบบนั้นเนี่ย แต่ถ้าถามผมว่า tier ที่ผมจะให้ไอ้ตัวเนี่ยคือ tier อะไร อืม จากที่ผมอธิบายมาทั้งหมด มันเก่งเรื่อง melee ส่วนเรื่องปืนถือว่าห่วยแตก แม่งใช้ปืนได้ห่วยมาก แล้ว tier ที่ผมจะให้ไอ้ตัวนี้ก็คือ tier D แต่ถามผมว่าทำไมผมให้มันน้อยจัง เหตุผลที่ผมให้แค่ D นั่นก็เป็นเพราะว่า ไอ้ตัวเนี่ยมันมีข้อดีที่ melee อย่างเดียว แล้วถ้าเกิดจะเอาเข้าจริงๆ ถ้าเกิดคุณมึงยอม แบบโอ้โหใช้ปืนไม่ได้ขนาดนี้ เพื่อถ้าเป็น main melee นะ กูขอแนะนำ เนี่ย มึงรู้จักนี่ไหม This is Berserker This is Pyro This is Samurai ส่วนไอ้เหี้ยนี่มึงเอาไปทิ้งไกลๆไอ้เวรแม่งไร้ประโยชน์สัตว์ เห็นไฮเดนได้ แต่สุดท้ายแม่งตายอยู่ดี โดยรวมคือแม่งไร้ประโยชน์อะนะ เพราะงั้นมันสมควรแล้วที่จะได้ tier D แม่งไร้ประโยชน์สัตว์เลย ไร้ประโยชน์แบบไม่น่าให้อภัยเลยด้วย skill มันเท่ แต่เท่อะมันกินไม่ได้ เออ ตัวต่อไป แทง แทงก็นะ เข้าใจค่อนข้างง่าย ก็เลือดเยอะป้องกัน damage ส่วนข้อเสียก็เมะเซ็งดี เดินช้า รวมถึงตอนที่คุณใช้อาวุธจำพวกของหนักๆ มันจะตีช้า ซึ่งมันก็เมะเซ็งอะนะ ตัวนี้ถ้าถามผมว่าดีไหม เรามาดูกันที่ ulti ดีกว่า อัลติของมันมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกเลยคือกดตัว F ครั้งเดียว มันจะเป็นการวางป้อมปืนอันเนี้ยแหละ ถ้าถามผมว่ามันช่วยได้เยอะไหม คือมันจะมีอยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องล็อกเกอร์ อยู่ในฐานเลย ซึ่งในห้องล็อกเกอร์นั้นอ่ะแม่งเป็นจุดแคมป์ที่ดีที่สุดของแทงแล้ว เพราะว่าปืนมันจะเล็งได้ง่ายไง ข้อเสียของไอ้ป้อมปืนอันนี้ก็คือ ถ้าเกิดศัตรูเนี่ยไม่ได้อยู่ต่อหน้ามันน่ะ มันก็จะไม่ยิง คืออยู่ข้างๆไม่ยิง อยู่ข้างหลังไม่ยิง มึงต้องไปข้างหน้าเท่านั้น บอกเลยว่าไร้ประโยชน์ครับ มันมีโล่แล้วไงสุดท้ายกูต้องออกไปยืนแทงเพื่อให้แม่งยิงอยู่ดี โดยรวมคือใช้ให้เป็นแล้วคุณจะเห็นคุณค่าของมัน แต่ถ้าเกิดคุณใช้ไม่เป็นมันจะกลายเป็นหนึ่งตัวที่คุณสามารถพูดได้เต็มปากว่าห่วยแตก แต่มันยังเหลืออีก skill หนึ่ง ซึ่งไร้ประโยชน์กว่า กว่า skill แรกหลายเท่าเลย นั่นก็คือ skill ที่สองโล่ ซึ่งใน skill โล่เนี่ย ตัวแท้งจะทำการเปิดโล่ออกมา ซึ่งไอ้โล่ของมันเนี่ย ถือว่าไร้ประโยชน์ คือแม่งกระสอบทรายเลยล่ะ เอาจริงๆ ซึ่งคุณสมบัติของโล่ก็คือป้องกันกระสุน ป้องกัน melee คือแม่งไปแทงที่แท้จริงที่ no damage อะ แต่คำถามก็คือเพื่อ ในเมื่อมึงไม่สามารถโจมตีสวนกลับได้แถมเดินช้าอีก โดยรวมคือแม่งไร้ประโยชน์อะนะ คือแม่งกางมาเพื่อยื้อชีวิตให้เพื่อนร่วมทีมแม่งช่วย แล้วเพื่อนก็จะถามมึงว่ากูจะช่วยมึงยังไง พวกกูตายกันหมดแล้วมึงคือคนสุดท้าย ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่โง่มาก ถ้าเกิดคุณกดค้างอะนะ ไม่มีแต่พวกอยากแต่แบบ โอ้ยสัตว์ดูกูมีโล่หล่อเท่ไม่ได้สัตว์ ไม่มีแต่คนแบบนี้เท่านั้นแหละที่แม่งจะใช้ ซึ่งถ้าถามผมว่า ไอตัวเนี่ย ผมควรจะให้ tier มันเท่าไหร่น่ะเหรอ เฮ้อ จากที่ผมพูดไปนะ tier ที่ผมจะให้ก็คือ tier A เหตุผลที่ผมให้ tier A ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นแท้งที่แท้ true ที่สามารถพึ่งพาได้ และอีกอย่างโล่ของมันป้องกันกระสุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ยกเว้นแต่โล่แม่งจะแตะนะ โล่ของป้อมปืนแล้วก็โล่ของตัวเองด้วย ถ้าเกิดแตะขึ้นมาคือชิบหายอ่ะ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเกิดไอ้เหี้ยเนี่ยมันสามารถช่วยตัวเองได้ในขณะตอนที่มันกลางโล่อยู่นะ ผมจะสามารถทำให้มันกลายเป็น rank S ได้เลย แต่มันทำแบบนั้นไม่ได้ มึงเอาแค่ rank A ไปก็พอ เอาจริงๆตามหลักความเป็นจริงแล้ว มึงควรจะไปอยู่กับไอ้ Charger คือ rank D แต่กูอุตส่าห์เมตตาให้มึงอยู่ rank A เพราะมึงเป็นแทงค์ เออ ให้ตายเถอะโรบิน เอาเป็นว่าจบคลิปจบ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  คลิปแม่งสั้นเว้ย